ในเมื่อปีที่แล้วเองค่ะนะคะถ้าทุกคนเห็น background อันนี้ยืนสอนเทรดเนาะ ยืนสอนเทรดอยู่นะคะยืนสอนเทรดทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่นะคะเผื่อใครสนใจนะโอเคนะคะแอบโฆษณาขายของนิดนึงนะคะโอเคนะคะก็จะบอกว่าตัวลินเองนะคะนอกเหนือจากเปิดใจในเรื่องของความพร้อมของสิ่งที่บริษัทมีแล้วทีมผู้บริหารแล้วระบบของผู้นำที่ set up ไว้แล้วนะคะลินประทับใจในเรื่องของสินค้ามากๆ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 เพราะอะไรคะถ้าทุกอย่างดี บริษัทดีแผนการจ่ายดีประธานดีทีมบริหารดีนะคะ upline ดีระบบดีแต่ถ้าสินค้าไม่ดีทำได้ไหมอยากทำไหมไม่มีใครอยากทำค่ะแต่ตัวลินนะ ประทับใจในสินค้าของ lionmall แบบสุดชีวิตอะค่ะ ดูนะภาพลักษณ์แบบเนี้ยคือคนป่วยชัดๆใช่ไม่ใช่ คนป่วยชัดๆค่ะเพราะที่ทุกคนเห็นคือณตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วลินเป็นไขมันเบาหวานความดัน คอเลสเตอรอล เป็นทุกโรคเลยค่ะ นะคะเป็นทุกโรคไม่เป็นโรคเดียวคือซับจางไม่เป็นนะคะแต่เป็นทุกโรคเลยนะคะ หลายท่านบอกว่าโอ๊ยเหมือนกันเลยคนลิน พี่เป็นทุกโรคเลยแต่พี่พ่วงซับจางมาด้วยแต่วันนี้ถ้าคุณรู้จัก lionmall คุณจะไม่เป็นโรคซับจางอีกต่อไปเอาไม่เอา เอาไม่เอา นะคะใครเอากดเอามาเลยเอามาสิเอานะคะฉันจะ เลิกฉันจะหายจากทุกโรคนะคะโดยเฉพาะโรคซับจางวันนี้อะค่ะถ้าคุณเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เหมือนกับที่ลินเป็นนะ เงินมันจะไหลเข้ามาหาคุณทุกช่องทางคุณลองคิดดูสิจากที่คุณแบบดำๆอ่ะ แล้วคุณแบบผิวพรรณผ่องใสออร่าขึ้นน่ะ คุณคิดว่ามีคนทักไหมมีนะคะแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณป่วยอยู่อ่ะคุณต้องเสียเงินให้กับหมอเท่าไหร่อ่ะวันนี้แค่คุณนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของ lionmall จะทำให้คุณลดการรักษาลงได้เพราะสุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะคุณจะเหลือเงินเก็บในกระเป๋าเยอะขึ้น เนี่ยคือรูปเมื่อปีที่แล้ว นี่คือรูปเมื่อปีที่แล้วเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นลินอยากเป็นโค้ชสอนเทรดที่ที่น่ามองที่น่าดูค่ะนะคะไม่อยากแบบ ไม่ใช่ว่าคนอ้วนไม่ดีไม่ใช่คนอ้วนไม่น่ารักนะแต่ต้องยอมรับว่าคนอ้วนสะสมโรคไว้ในร่างกายเยอะค่ะ แล้วลินเป็นคนหนึ่งค่ะที่ครอบครัวนะคะอยู่มีแต่คนป่วยอะนะคะแม่ก็ป่วยนะคะอดีตสามีก็ป่วยนะคะคือมีคนป่วยรายล้อมตัวเองลินเลยกลัวค่ะกลัวการเป็นโรคไตกลัวการป่วยกลัวการไปนอนโรงพยาบาลมากๆนะคะแล้วล่าสุดที่ตัดสินใจดูแลตัวเองอย่างจริงจังซึ่งจริงอ่ะลินก็เป็นคนที่กินอาหารเสริมเยอะนะแล้วดูแลตัวเองอย่างจริงจังมาโดยตลอดนะคะแต่มันไม่เห็นผลไงด้วยความที่เราเป็นคนซื้อของง่ายอ่ะใครขายอะไรลินซื้อหมดนะถ้าใครได้ติดตามลินใน Facebook นะลินจะเป็นคนที่ชอบรีวิวหนึ่ง สอง สาม สี่ใครมีอะไรดีอีฉันซื้อไม่ได้รับจ้างรีวิวนะคะซื้อมากินเองนี่แหละค่ะซื้อมากินซื้อมาทาซื้อมาใช้อันไหนดีจะรีวิวให้ นะคะ คือเป็นคนเป็นคนรักในการใช้สินค้านะคะ แต่สินค้าของ lionmall ทำให้ลินเปิดใจค่ะ ทำให้ลินอยากแบบว่ามีความสุขในการใช้ผลิตภัณฑ์ มีความสุขในการแบ่งปัน มีความสุขในการให้ มีความสุขในการกินเท่าไหร่แบบ คือ คือถ้าวันไหนไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ของ lionmall นะ วันนั้นจะรู้สึกว่าชีวิตขาดหายอะไรไปอ่ะ อย่างนั้นเลยนะ มันดีเลิศขนาดนั้นนะทุกคน มันจะไม่น่าทำได้ยังไงอ่ะ จริงไหมวันนี้คุณเห็นบริษัทมีความพร้อมประทาน พูดจริงทำจริงทำจริงพูดจริงอย่างเงี้ยเนาะเราก็แบบมีระบบที่ดีรองรับแล้วยังมีสินค้าที่เปลี่ยนแปลงเราได้จริงๆอ่ะ เปลี่ยนแปลงให้เราเป็นคนที่มีสุขภาพดีขึ้นได้ เปลี่ยนแปลงให้เราเป็นคนที่โอเคแหละ ทุกวันนี้เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนสวยเลิศนางฟ้า แต่ลินว่าลินเป็นคนหนึ่งที่ที่เปลี่ยนจาก จากหน้ามือเป็นหลังมือจากสินค้าของ lionmall จริงๆนะ จากแบบหน้าที่เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าดำตัวดำหน้าจากแบบว่าแต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางไม่ติดอะค่ะ แต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางไม่ติดหน้าใครเคยเป็นมั่ง ใครเคยเป็น แต่งหน้าครึ่งวันเครื่องสำอางหายหมดแล้ว ถ้าใครเป็นกดเขาหน่อยค่ะ อยากเห็น แต่งหน้าครึ่งวันน่ะ เครื่องสำอางออกไปหมดแล้วค่ะโค้ช แต่ถ้าใครได้ไปเจอลินที่ออฟฟิศนะ จะเห็นเลยว่าลินแต่งหน้าครั้งเดียวเช้าจดเย็น เป๊ะอย่างไรก็อย่างนั้น เพราะอะไรไหมคะ หนึ่ง ก่อนนอนต้องล้างลำไส้ด้วยไฟโตเอสค่ะทุกคน แล้วไฟโตเอสนะ เป็นดีท็อกที่ไม่เหมือนในดีท็อกตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ จะพูดอย่างนี้ค่ะ ดีท็อกของเราเป็นดีท็อกที่ผสมคอลลาเจนถึง ห้าพัน มิลลิกรัม แล้วนะคะ ดีท็อกของเราเป็นดีท็อกที่ใส่สารอาหารและกากใยไฟเบอร์ที่สำคัญและจำเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายควรได้รับ อยู่เป็นจำนวนมาก คุณไม่ต้องสังเกตอะไรเลยค่ะ คุณแค่เอาแบรนด์ทั่วไปที่ซื้อในท้องตลาดถูกๆอ่ะ แบบที่แบบว่าใสๆอ่ะ เน้นๆ ที่มันอร่อย ที่มันหวานๆเนี่ย กินง่ายๆ เอามา แล้วก็เอาไฟโตเอสของเราเนี่ยผสมเช็คเลย เอามา คุณจะเห็นความชัดเจนอยู่หนึ่งเรื่องเลย เราจะมีกากใยให้เห็นชัดเจน ไม่ใช่ตะกอนนะ แต่มันคือ เขาเรียกว่าสารอาหาร มันคือไฟเบอร์จริงๆ เพราะไฟเบอร์ที่ดีอ่ะต้องเป็นมีไฟเบอร์ที่ดีคุณสมบัติของมันจะมีทั้งส่วนที่ละลายน้ำได้และละลายน้ำไม่ได้ ส่วนที่ละลายน้ำได้จะเป็นส่วนที่เอาไขมันใหม่ที่เพิ่งรับเข้าไปออก ส่วน เอ่อ เขาเรียกว่ากากใยอาหารนะคะ ใยอาหาร เส้นใยอาหาร อ่ะ เส้นใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้มีความสำคัญและจำเป็นที่จะไปเอาคราบตะกังไขมันเหมือนท่อน้ำอุดตันของคุณของที่คุณสะสมไว้เก่าๆทั้งหลายอ่ะ ใครเป็นคนผอมที่มีพุง ใครเป็นคนที่ถ่ายไม่เขาเรียกว่าออกไม่หมด ออกไม่สุด ไม่ตรงเวลา ใครเป็นคนที่ชอบกินของมันของทอดของหวาน ใครที่เป็นคนชอบกินแป้งและน้ำตาล บอกได้เลยนะว่าไฟเบอร์ที่ดี ดีท็อกที่ดีจะต้องสามารถเข้าไปยับยั้งการแปรเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล นะคะยับยั้งนะแล้วก็ไปล้างไปขูดไปกระชากของเก่าที่คุณเก็บสะสมไว้อะที่มันทำให้ลำไส้คุณสกปรกออกมาให้หมด แล้วบอกได้เลยใครที่บอกว่าโอ๊ยฉันกินดีท็อกมาทั้งชีวิต ฉันลำไส้สะอาดแน่นอนท้าเลยค่ะถ้าคุณไม่เคยกินไฟโตเอสนะคุณกินวันนี้สองซองไปเลยก่อนนอนสองซองไปเลยใครที่บอกว่าลำไส้คุณสะอาดอยู่แล้วหนูเถียงใจขาดเพราะวันรุ่งขึ้นคุณจะเห็นไขมันออกมาเยอะมาก ต่อให้คุณเป็นคนผอมก็ตาม ท้า เลิศไหมเพราะว่าคุณต้องลองทานค่ะคุณต้องลองทานสินค้าแล้วคุณจะรู้เลยว่าไฟโตเอสนะกล่องละห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับราคาสมาชิกได้หนึ่งร้อย พี วี แต่คุณขาพอคุณทานไปปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นของที่ราคาถูกมากเลย เป็นของที่ราคาย่อมเยาวมากเพราะอะไรคะเขาใส่สารอาหารไปเยอะมากแล้วคุณกินไปเลยค่ะเป็นดีท็อกที่คุณกินเท่าไหร่คุณก็ไม่เหี่ยวไม่โทรม มีที่ไหนดีท็อกใส่คอลลาเจนถึง ห้าพัน มิลลิกรัมคะทุกคน เลิศไหมแล้วรสชาติอร่อยมากเป็นกีวีผสมแอปเปิลเขียวผสมกระบองเพชร นะคะคือสารอาหารทุกตัวเขาใส่แบบจัดเต็มอ่ะเขาใส่แบบจัดเต็มเขาใส่แบบไม่ได้หวงของ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่วันนี้บอกว่าเฮ้ยฉันกินแบบซื้อทั่วไปตามท้องตลาดก็ได้กล่องหนึ่งสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเองคุณกินไปเลยค่ะคุณกำลังกินน้ำตาลกับยาระบาย เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นนะใครที่ยังไม่เคยลองไปลองเลยแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีดีท็อกที่มันที่แบบในรูปแบบฉบับที่คุณไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตด้วย อ่านะคะ สินค้าตัวต่อมาโอ้ยน้ำตาจะไหล ลินเป็นคนหนึ่งอะที่มีปัญหาสุขภาพในเรื่องของการนอนไม่หลับหลับไม่ลึก นะคะด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะด้วยอาชีพหลักและงานหลักของเราคือการที่จะต้องทำกำไรในช่วงเวลากลางคืนนะคะเพราะว่าตลาดอเมริกาและกราฟเนี่ยมันจะวิ่งช่วงตอนคืนทำให้เรานอนไม่พอแล้วพอนอนไม่พอนะคะมันก็จะทำให้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆ ใครที่กลัวอ้วนนะคะ ฟังดีๆนะ บางคนบอกว่าฉันกินน้อยบางคนก็บอกว่าฉันเลือกกินแต่ฉันยังอ้วนเพราะอะไรคะเพราะคุณการนอนของคุณมีปัญหาถ้าคุณนอนไม่หลับคุณหลับไม่ลึกนะคะคุณหลับไม่พอนอนไม่เต็มอิ่มนะจะทำให้คุณอ้วน เคลียร์ไหมใครที่กำลังสงสัยตัวเองว่าเฮ้ยฉันก็ไม่กินของหวานไม่กินทอดไม่กินมันนะ แต่ฉันไม่ค่อยนอนอ่ะหรือเวลานอนคุณนอนไม่หลับหลับไม่สนิทหลับไม่ลึกอ่ะหลับไม่ลึกคืออะไรคะ หลับหลับตื่นตื่นอ่ะแล้วบางคนนะนอนทั้งวันอ่ะแต่ก็ยังรู้สึกง่วงนอนใครเป็นบ้าง คุณไปเช็คตัวเองเลยนะหรือบางทีคุณกินอาหารเสร็จคุณกินข้าวเสร็จปุ๊บกำลังขับรถปุ๊บแล้วคุณง่วงใครเป็น เป็นกดเขาหน่อยอยากรู้ ใครเป็นบ้าง ขับรถทีไรง่วงขับรถทีไรง่วงคุณกำลังจะเป็นเบาหวานนะคะ แสดงว่าน้ำตาลในเลือดคุณสูงมาก กินข้าวเสร็จแล้วง่วงนั่งตรงไหนก็ง่วงนั่งฟังนู่นนี่นั่นนั่งเรียนออนไลน์อยู่ก็ง่วงทำอะไรก็ง่วงทั้งๆที่เมื่อคืนก็นอนมาตั้งแปดเก้าชั่วโมงแต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองนอนไม่พอคุณจัดเลย คุณจัด ดีแบ็ก นะคะเซซามีนเป็นสารสกัดงาดำของเราอ่ะ สองแคปซูล นะคะสองแคปซูลก่อนนอนนะไม่ใช่แคปซูลสองเม็ดก่อนนอนนะคะเป็น softgel ของเราเป็น softgel นะคะนำเข้าจากเยอรมันสารสกัดนำเข้าจากประเทศอินเดีย งาดำที่ดีที่สุดในโลกมาจากประเทศอินเดียค่ะแล้วเราเอาวัตถุดิบที่ที่ดีที่สุดในโลกมาใส่ใน ดีแบ็กเซซามีนของเราเลิศไหมเลิศนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะต้องบอกว่าสารสกัดจาก งาดำเนาะสารสกัดงาดำเนี่ยมันมีตามในท้องตลาดเยอะมาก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 และมากมากนะคะแล้วอะไรล่ะที่เป็นจุดเด่นเราอ่ะเป็นอย่าลืมนะว่าเราเป็นโรงงานผลิตเองด้วยเรามีแลบเองด้วยการที่เราจะก้าวออกมาสู้ตลาดนั่นหมายความว่าเราต้องวิจัยเราต้องทำเราต้องหาความต่าง นะคะแล้วเราพูดง่ายๆต้องใส่แบบ ในโดสแบบจัดเต็มอะแล้วเลือกเอาคุณภาพที่ดีและเห็นผลจริงๆไม่เช่นนั้นเราจะสู้ ที่มีในท้องตลาดไม่ได้ ใช่ไม่ใช่ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะคุณไม่ต้องกลัวเลยเซซามินเรากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเซซามินมาจากไหนคะอ๋อเซซามินมาจากสารสกัดงาดำที่ดีที่สุดในโลกจากประเทศอินเดียค่ะ เลิศไหมคะอ่าช่วยเรื่องอะไรบ้างลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะช่วยระบบการขับถ่ายช่วยบำรุงสายตาช่วยระบบหัวใจนะคะบำรุงเส้นผมช่วยในเรื่องของการป้องกันอัลไซเมอร์ทำให้เรานอนหลับดีผิวพรรณดีกระดูกดีใครที่มีปัญหามือชาเท้าชาเดินก๊อบเดินแก๊ปกระดูกไม่ดีเป็นรูมาตอยด์ปวดตามข้อตามเข่านะคะจัดไปเลยเพราะตัวลินเองนะคะส่งไปให้กับทีมงานนะคะหรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่นับถือที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกของการเดินปวดขาปวดเข่าเดินไม่ได้ใช้ไม้เท้า ลินกล้าพูดเลยนะ ลูกค้าลินส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เท่าที่ส่งไปให้ทานทุกคน feedback กลับมาเลยว่าจากที่ใช้ไม้เท้าทุกวันนี้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วจากที่เข้าสวนทำสวนไม่ได้ทุกวันนี้เข้าไปทำสวนได้แล้วโดยใช้เวลาในการดูแลสุขภาพด้วยเซซามีนของเราเพียง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น ว้าวไหมคะว้าวว้าวว้าวที่สุดเลยอะ เหมือนเราได้ให้ชีวิตใหม่อะค่ะวันนี้ถ้าเราแนะนำสิ่งดีๆให้ใครแล้วใครสุขภาพดีขึ้นเพราะเราอะ คุณกำลังสร้างบุญนะคุณกำลังเป็นผู้ให้คุณกำลังนำเสนอในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันเป็นประโยชน์อะแต่คุณจะพูดไม่ได้เหมือนลินหรอกถ้าคุณยังไม่ได้ลองทาน อย่างจริงจังแล้วบอกได้เลยนะเวลาจะทานอาหารเสริมให้ได้ผลอ่ะคุณต้องทานให้ถึงโดสคุณอย่าทานแบบประหยัดอ่ะทานแบบว่ากลัวหมดทานแบบว่าเดี๋ยวมันจะหมดเร็วคุณอยากจะแบบว่า เอ่อแบบประหยัดไว้ทานนานๆแต่มันรู้สึกว่าไม่เห็นอะไรกับตัวเองกับทานให้มันรู้เรื่องกันไปเลยว่าเฮ้ยมันดีไม่ดีเอาแบบไหนตัวลินอ่ะนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยใช่สิคุณพูดได้ว่าคุณคุณมีกำลังซื้อแต่มันไม่ใช่นะเพราะกำลังจะให้เปรียบเทียบอย่างนี้ วันนี้ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองป่วยเป็นเบาหวานคุณต้องกินไกเบนเมทฟอร์มินคุณต้องกินยารักษาพอคุณกินยารักษาคุณจะเป็นโรคไตพอคุณเป็นโรคไตคุณต้องไปนอนฟอกไตรอบละสี่ชั่วโมงคุณไปนอนรอบฟอกไตรอบละสี่ชั่วโมงใครเขาจะจ้างคุณทำงานถามหน่อยต่อให้คุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วคุณรู้ไหมว่าโรคไตเป็นโรคที่โคตรอภิมหาเศรษฐีไม่มีใครอยากเจอเพราะว่าคุณจะต้องฟอกไตวันเว้นวันเมื่อคุณป่วยแล้วคุณจะทำงานอื่นไม่ได้ คุณจะทำงานไม่ได้เลยคุณจะเสียรายได้เท่าไหร่ถ้าปล่อยให้ตัวเองป่วยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณซื้ออาหารเสริมแค่กล่องละห้าร้อยเก้าสิบบาทกินแล้วอัดกินให้ถึงโดสกินให้เห็นผลแล้วกินมันอย่างประจำนะบอกได้เลยว่าประหยัดเงินกว่าการที่คุณจะต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับหมออีก เชื่อไหมเชื่อไหมใครเชื่อกดเชื่อมาเลย เชื่อกดเชื่อมาเลยใครเชื่อปิดไดมอนด์เลยค่ะจบ <laughs> ปิดการขายพอเลิกจบ <laughs> นะคะอยากให้คุณลองทานอยากให้คุณลองทานค่ะนะคะสารเราเลือกสารสกัดที่ดีที่สุดนะคะแล้วในนี้มันมีประโยชน์และอุดมไปด้วยประโยชน์มากเพราะมันมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเซซามีนงาดำคุณไปค้นเอาเลยใน Google เพียบเลยค่ะเยอะแยะมากมายเลยจริงๆว่ามันมีประโยชน์จริงๆมันช่วยกระทั่งในเรื่องของการต้านมะเร็งด้วยนะ คุณรู้ไหมรักษาระดับไขมันมีการเติมไขมันไขมันดีเพื่อลดปริมาณไขมันเลวนะ เออแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะฉะนั้นใครจริงๆแล้วในร่างกายของคนเราอ่ะในร่างกายของคนเรามันมีเซลล์มะเร็งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำอะไรที่มันไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งนั้นน่ะมันกลับมาทำงานอีกครั้งอ่ะมันจะทำให้คุณป่วยเป็นโรคมะเร็งในที่สุดไงซึ่งจริงๆร่างกายของทุกคนมีอยู่แล้วแต่มันยังไม่ได้ถูกกระตุ้นให้เอามาใช้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ดูแลสุขภาพตัวเองอ่ะคุณก็จะกลายเป็นโรคมะเร็งในที่สุดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเลือกที่จะดูแลสุขภาพได้อ่ะ งานวิจัยเขาบอกเลยว่านะคะสารสกัดเซซามีนที่ได้จากงาสารสกัดของงาดำน่ะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ นะคะอ่ะให้ทานคู่กันกับนะคะให้ทานคู่กันกับสารสกัดจากผักและผลไม้ห้าสี นะคะเพราะวันนี้ทุกวันนี้เรานะคะบอกได้เลยว่าไม่มีใครกินผักและผลไม้ครบห้าสีหรอก เอาแค่ผักสีเขียวเนี่ยที่มันหาง่ายมากๆในแต่ละวันน่ะคุณกินวันละเท่าไหร่ร่างกายของคนเราควรได้รับผักและผลไม้ห้าสีจำนวนวันละประมาณยี่สิบกิโลบ้าบอห่อหมกใครจะกินถึง จริงไหมกินยี่สิบกิโลเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อต้านโรคสองเพื่อล้างพิษสามเพื่อช่วยกระตุ้นการระบบขับถ่ายแต่มันไม่มีใครกินถึงไงคะแต่ถ้าวันนี้ค่ะจะดีกว่าไหมถ้าในผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะเป็นผักอัดเม็ดที่นะคะในนี้มีทั้ง ผักครบทุกสีอ่ะทั้งห้าสีอัดอยู่ในนี้แล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้างบำรุงผิวลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ลดระดับน้ำตาลในเลือดและล้างสารพิษ ในร่างกายนะคะล้างสารพิษในร่างกายปรับสมดุลนะคะทำให้ตับและไตทำงานดีขึ้นหนักขึ้นเอ้ยดีขึ้นคุณต้องฟังอย่างนี้ก่อนนะ โรคไตเป็นโรคที่น่ากลัวลินค่อนข้างที่จะกลัวโรคไตเนื่องจากคุณแม่ก็ป่วยเป็นโรคไตโรคไตเป็นโรคที่เป็นแล้วเนี่ย รักษาไม่หายแล้วนะคะคุณต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะเปลี่ยนไต แล้วการเปลี่ยนไตก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถร่างกายเราจะสามารถรับไตของผู้อื่นที่เขามาบริจาคให้คุณได้เสมอไป เพราะฉะนั้นวันนี้คุณยังไม่ได้ป่วยเป็นโรคไตผักสีเขียวทั้งหลายนะคะมีประโยชน์มากกับผู้ป่วยโรคไตเพราะวันที่คุณป่วยเป็นโรคไตแล้วเขาห้ามคุณกินผักสีเขียวทุกชนิด เคลียร์ไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณป่วยเป็นโรคไตถึงขั้นต้องฟอกแล้วเขาจะห้ามคุณผักกินผักสีเขียวทุกชนิดเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นโรคไตหรือไตคุณยังไม่ได้เสื่อมในถึงในระดับที่คุณจะต้องเป็นต้องฟอกคุณต้องบำรุงร่างกายให้ดีค่ะเสริมสร้างสุขภาพด้วยนะคะผักอัดเม็ดของเรา นะคะเป็นการสกัดเย็นนะเป็นการสกัดเย็นจากผักและผลไม้ห้าสีมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับคุณด้วย โอเคไหมนะคะเนี่ยลินทานแบบเนี้ย ทุกวันน่ะเช้าอย่างละสองเม็ดก่อนนอนอย่างละสองเม็ด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่หนักๆนะคะแล้วอยากเห็นน่ะอยากจึ้งเลยอ่ะสามวันเจ็ดวันวัดผลกันเลยเช้ากลางวันเย็นอย่างละสองสองสอง นะคะอย่างละสองสองสองร่างกายไม่โอเวอร์โดสค่ะเพราะว่าเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณรับประทานเยอะเกินไปแล้วคุณจะเป็นโทษไม่เป็นค่ะนะคะ สารสกัดทั้งสองตัวต้องบอกว่าอาหารเสริมทั้งสองตัวนี้เป็นการสกัดเย็นนะคะอยู่ในรูปแบบของ softgel หนึ่งจะช่วยให้เห็นผลเร็วขึ้นซึมซึมเข้าสู่ร่างกายดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วขึ้นสองจะไม่เหลือสิ่งตกค้างดูนะเม็ดเนี่ยใสกิ้งไม่มีตะกอนหรือสิ่งปฏิกูลใดๆเลยอะสวยมากขอบอกนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ลินขออนุญาตยกให้ผลิตภัณฑ์ทั้งสามรายการนี้เป็นราชาเป็นเทพของการดูแลสุขภาพ และความงาม number one ของลินณเวลานี้นะคะแล้วก็เราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะรวมไปถึงนะคะ เฟรชชี่เยลลี่บอกได้เลยนะใครที่ต้องการผิวสวยหน้าใสไม่อ้วนนะคะ เฟรชชี่เยลลี่เป็นรูปแบบคอลลาเจนนะคะแล้วก็ เอส โอ ดี นะคะซึ่งจำเป็นต่อการชะลอวัยซึ่งจำเป็นต่อการชะลอวัยในซองเดียวนะมีสารสกัดที่เป็น premium food grade อะค่ะอยู่ในนี้เรียบร้อยหมดแล้วที่จะช่วยทำให้ดูแลผิวพรรณของคุณไม่ให้คุณแก่เร็ว นะอาหารเสริมที่สักทั้งสามรายการที่รินพูดไปก่อนหน้านี้ก็ช่วยชะลอวัยแล้วนะแต่ถ้าคุณต้องการบูสต์ผิวให้เร็วๆอ่ะให้ผิวคุณใสคุณบริ้งเห็นผลเร็วนะคะต้องนี่เลยค่ะเฟชชี่เยลลี่นะคะเป็น คอลลาเจนอาหารเสริมผิวที่ทานง่ายสะดวกนะคะและอร่อยที่สุดณเวลานี้จะทำให้ผิวคุณแข็งแรงนะคะไม่เหี่ยวไม่โทรมด้วยนะคะอ่ะ ขอฝากนะคะสินค้าอีกหนึ่งรายการที่ท่าน เอ็ม ดี วี นะคะพี่วีของเรานะบอกว่าแบบ สั่งทำอ่ะ ด้วย ด้วยความเชื่อมั่น นะคะและความตั้งใจมากๆนะคะในการคิดค้นกาแฟของเราขึ้นมาเป็นราชาสารสกัดที่ช่วยในการดูแลดวงตาต้องบอกว่าในผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะไม่ได้มีส่วนผสมเพียงแค่สิบห้าชนิด นะมีทั้งหมดสามสิบสองชนิดนะคะแต่แน่นอนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ใครลอกเลียนแบบเราไม่ได้ใส่อินกรีเดียนเข้าไปในกล่องอะข้างกล่องให้คุณเห็นทั้งหมดหรอกจริงไหมไม่งั้นคู่แข่งเขาก็จะไอ้นี่ของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กาแฟของเราใส่เอ่อเขาเรียกว่า วัตถุดิบระดับพรีเมียมเกรดเนี่ยเข้าไปประมาณสามสิบสอง รายการนะคะแล้วช่วยบำรุงสายตาพวกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจอม่านตามองไม่ชัดมองกลางคืนไม่สว่างแสบตาพร่าเราใช้มือถือกันทั้งวันเราใช้หน้าจอ หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะคะบางคนเนี่ยอยู่ในที่ที่เป็นแดดจัดๆเนี่ยทุกวันนี้อากาศร้อนเนาะพอเราออกไปแล้วเรารู้สึกแสบตาจนน้ำตาไหลอะค่ะนะคะ พี่เอ็มดีบอกว่าขอยี่สิบแก้ว ยี่สิบแก้วคุณกินวันละกี่แก้วไม่รู้ขอยี่สิบแก้วจะเห็นผลเลยว่าดวงตาคุณบริ้งขึ้นทันทีเลย ดีเลิศไหมป้องกันแสงสี